สาม
หมู่3ครับ สงสารต้นไม้จังเลยดูสิต้นน้ำมะพร้าวปกติมะพร้าวต้องมีน้ำเพราะปลูกอยู่ริม
ครับ
ดิบนี่คือในร่องสวน
ครับ
นี่ไม่ใช่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับร่องสวน
ความร้อน
ดูนี่ดูต้นมะกรูดด้วยครับ
แต่ถ้ามะกรูดอยู่ในร่มยังร้อน
ดูมะพร้าวตายไปหนึ่งต้นครับ
ครับมะม่วงตายเลย
มะม่วงตายแล้วครับ
ร้อน
แล้วจะทำไงกันจะรอกันไหวไหมเนี่ยอีกเดือนครึ่งเนี่ย
เนี่ยใบไหม้ตายหมดเลย
นี่
เนี่ยแห้งตายแล้วเนี่ยธรรมดาต้นนี้มันไม่ตาย
อันนี้
ทุกปี
ต้นนี้ยังปกติอยู่นะ
ไม่ปกติเราจะตายแล้วครับเหลือหน่อยเดียวเนี่ย
โอ้โห
เหลือแค่นั้นแหละแล้วกิ่งเดียวแล้วกิ่งข้างล่าง
นี่เหลือ ครึ่งต้นนี่ไปแล้วครับ
ข้างบนน่ะมันตายแล้วไม่แห้งหมดแล้ว เนี่ยเหลือข้างล่างอีกหน่อยเดียว
นี่ ฝาอีกนิดหนึ่ง
แล้วหลายต้นนะผมไม่รู้ต้นเล็กๆก็ตายแล้วใบแห้งหมดอะ
นี่มะม่วงอะไรเนี่ยพันธุ์อะไร
อะไรครับ
พันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้เขียวเสวยเนี่ย
เขียวเสวยโอ้โหน่าเสียดาย ครับผมเอางั้นเดี๋ยวให้ช่างไปพักไปทำงานเถอะ
ครับผม
ไปรับความร้อนต่อผมจะ
แล้วความร้อน
ไปต่อจะไปต่อนี่เราอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะแต่น้ำเค็มครับ
ครับ ใช้ไม่ได้
น้ำใช้ไม่ได้เลย
น้ำมีครับแต่ใช้ไม่ได้มันเค็ม
โอ้ช่างใหญ่เรา